เมื่อคืนที่ผ่านมามีฟุตบอลระดับทวีปลงทำการแข่งขันอยู่ 2 รายการนะ รายการแรกก็แถวบ้านเราครับเอเชียนคัพมีเกมพลิกล็อกอยู่ 1 คู่ นั่นก็คืออิรักเอาชนะญี่ปุ่นไปได้ 2-1 แต่คู่ที่เราจะพูดถึงกันในคลิปนี้เป็นเกมระหว่างเต็ง1เซเนกัลที่เอาชนะแคเมรูนไปได้ 3-1 รูปเกมไม่ต้องพูดถึงครับพูดถึงชายคนนี้คนเดียวก็พอแล้ว เพราะว่าเต็มฟีดเต็มโซเชียลเต็ม Facebook กันเลยทีเดียว อังเดโอนาน่าไอเวนเอาอีกแล้ว ซึ่งก่อนที่ทัวร์นาเมนต์แอฟริกาคัพออฟเนชั่นจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ย ทั้งฝั่งของอังเดโอนาน่าก็มีเรื่องให้พูดถึงกันแทบจะทุกวันเลยทีเดียว เรื่องที่ 1 ก็คือขออยู่กับแมนยูต่ออีก 2 นัดไม่ยอมไปเข้าแคมป์ทีมชาติพอจบจากแมนยูแล้วจะเดินทางไปลงเล่นกับแคเมรูนนัดแรกก็ไปไม่ทันอีก เพราะว่าเครื่อง delay เมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีเรื่องให้พูดถึงอีกแล้ว เพราะว่า 3 ประตูที่แคเมรูนเสียให้กับเซเนกัลเนี่ย ไอ้เขาคนนี้มีเรื่องมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดเลย เป็นยังไงกันบ้าง ไปดู โอ้โห ปวดหัว มาดูจังหวะเสียประตูแรกกันก่อนเลยนะ เป็นฝั่งเซเนกัลเนี่ยได้เตะมุมเข้ามา แล้วกองหลังของแคเมรูนมงสกัดไม่ดี บอลมันก็เลยย้อยอยู่ในกรอบเขตโทษ อังเดโอนาน่าตัดสินใจชกบอลออกมาแต่ไม่พ้นอันตรายนะ เจอฝั่งผู้เล่นของเซเนกัลเนี่ยฉกเข้าไปยิงประตูได้ขึ้นนำ 1-0 ตั้งแต่ต้นเกมเลยบันเทิงจริง มาดูอีกมุมหนึ่งนะ ดูรูปแรกเห็นไหม มุมด้านบนเลยลูกฟุตบอลลอยโด่งมากสูงมากทุกคนมองขึ้นบนฟ้าไปหมดว่าโอ้ยถ้าโด่งประมาณนี้เสร็จผู้รักษาประตูแน่ๆ แล้วดูรูปที่ 2 เห็นไหมว่าเกมรับของแคเมรูนมองแล้วว่าจังหวะนี้ยังไงโอนาน่ากระโดดขึ้นไปรับบอลเข้ามือสบายๆแน่นอนเห็นไหมทุกคนไม่ได้พยายามจะมาช่วยอังเดโอนาน่าเลยนะแถมเกมรุกของเซเนกัลที่อยู่ใกล้กับโอนาน่าก็ไม่พยายามกระโดดขึ้นมาแย่งด้วย แล้วดูภาพสุดท้ายครับ มันไม่รับมันชกและชกไม่พ้นอันตรายเรียบร้อยโดนยิงประตูเลยมันโดดขึ้นไปอ่ะผิดจังหวะตั้งแต่รูปที่ 2 แล้วบอลไม่ยังอยู่สูงขนาดนั้นนะมึงรีบโดดขึ้นไปทำไมอ่ะโถเอ้ยโอนาน่าแล้วแคเมรูนก็เหมือนโดนโชค 2 ชั้นน่ะโอนาน่าชกบอลไม่เคลียร์เจอเขาฉกมายิงได้แทนที่จะมีโอกาสได้ปัดป้องบ้างสำหรับโอนาน่าเรียบร้อยครับฉลับกองหลังเข้าประตูไปได้แต่ยืนมองท่าเดิมตอนลงเฝ้าเสาให้แมนยูเลยปวดหัวถัดมาเป็นจังหวะประตู 2-0 นะจังหวะนี้เซเนกัลค่อยๆเซตบอลขึ้นมาแล้วก็ทำชิ่งกันหน้ากรอบเขตโทษบอลหลุดไปถึงปีกขวาของเขาชัดเจนเลยปีกขวาไม่จับแน่ๆเปิดแน่ๆมีพื้นที่ว่างอยู่ระหว่างเซนเตอร์กับโอนาน่าที่พี่อ้นขีดสีดำเอาไว้เห็นใช่ไหมพอเปิดมาปุ๊บนี่ลูกบอลสีแดงๆมาถึงนี่แล้วโอนาน่าไม่ยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยวงกลมเหลืองๆกองหลังสกัดไม่ทันแน่ๆแต่จังหวะนี้โอนาน่าก็ยังยืนอยู่ที่เดิม แล้วพอหันมาดูอีกทีบอลแม่งก็เลยไปด้านหลังเซเนกัลอ่ะอยู่ตรงนั้นอ่ะ2คนก็แปโล่งๆเข้าไปบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบนะไปดูอีกมุมนึงจะเห็นเลยว่าทำไมโอนาน่ามันพลาดเนี่ยเห็นไหมมันมองเกมตลอดนะมันเห็นนะว่าปีกของเซเนกัลอ่ะเปิดเข้ามาแน่ๆแล้วมันก็เห็นนะว่าตรงนั้นอ่ะมันมีพื้นที่ว่างแล้วกองหลังเพื่อนมันอ่ะอาจจะสกัดไม่ถูกแต่โอนาน่าแม่งยืนอยู่เฉยๆมองบอลอย่างเดียวไม่ขยับออกมาตัดบอลไม่ขยับออกมาช่วยเพื่อนก็เรียบร้อยเห็นไหมตั้งแต่รูปแรกยืนอยู่ที่เดิมรูปที่2มึงก็ยังยืนอยู่ที่เดิมรูปที่3มึงก็ดูเขายิงประตูอย่างเดียวคือมึงต้องออกมาปัดป้องออกมาพุ่งออกมาทำลายจังหวะบ้างโอนาน่าไม่ใช่ใช้สายตาเซฟเข้าใจไหมเนี่ยแล้วมาดูมุมใกล้ๆเลยอังเดโอนาน่ายืนเฉยๆขยับมองบอลอย่างเดียวแต่ไม่ขยับออกมาตัดบอลไม่ขยับออกมาทำลายจังหวะลูกเปิดเลยเนี่ยเห็นไหมมึงเอ้ยโอนาน่าเป็นอะไร ปกป้องกันไม่ได้แล้วนะถ้าสภาพนี้สรุปไปทีมชาติเนี่ยมันจะดีหรือว่ามันจะเละกว่าเดิมฮะสุดท้ายประตูที่3เนี่ยเป็นจังหวะที่เซเนกัลโต้กลับเร็วขึ้นมาออกบอลมาทางขวาเลยนะให้ปีกขวาเนี่ยเปิดกลับเข้ามาให้ซาดิโอมาเน่ยิงประตูถ้าดูจากภาพเนี่ยจะเห็นได้ว่ามาเน่ยิงผ่าน2กองหลังของแคเมรูนเข้ามาแล้วมันอาจจะทำให้อังเดโอนาน่าเนี่ยมองเห็นบอลช้าแล้วก็เลยปัดป้องไม่ทันแต่เชื่อไหมพี่อ้นไปดูไฮไลท์มาแล้วลูกนี้ซาดิโอมาเน่ไม่ได้ยิงแรงอะไรเลยคือประตูที่เสียไปเนี่ยลูกนี้นะถ้าดูจากภาพด้านบนสุดเลยนะโอนาน่าเนี่ยมันก็มองเกมอยู่ตลอดนะมีเพื่อนบังก็จริงแต่ถ้ามันเป็นคนวิเคราะห์เกมมีสมาธิอยู่ในเกมตลอดเวลามันก็จะรู้แล้วว่ามาเน่ยิงแน่จะออกซ้ายหรือออกขวามันต้องมียึกยักมีขยับกันบ้างแต่สรุปสุดท้ายพอลูกบอลค่อยๆไหลมาเข้ามาในกรอบ6หลาแล้ว โอนาน่าเพิ่งพุ่งนะจะบอกว่าพุ่งก็ไม่ได้เด้อเหมือนล้มตัวลงไปปัดบอลเฉยๆคือไม่ขยับตามบอลก็เรียบร้อยดิเสียเนี่ยรูปใกล้ๆยิ่งชัดเจนเข้าไปใหญ่เลยขามันจิกอยู่กับที่เลยขามันไม่ได้ขยับไปไหนไม่ได้แบบส่งไม่ได้แบบถีบตัวเองที่จะมาพุ่งบอลอะไรเลยแล้วมันน่าเสียดายตรงที่ว่าลูกมันไม่ได้แรงถ้ามึงถีบตัวเองส่งแรงให้ตัวเองพุ่งมาปัดบอลซะหน่อยมันปัดถึงนะดูรูปที่2ดิแค่ปลายมือเองโธ่เอ้ยโอนาน่าปวดหัวกับมึงว่ะเป็นไงแล้วโอนาน่าต้นเกมนี่อย่างเข้มเลยจบเกมนี่อย่างหงอยเลยจะบอกว่าไม่มีส่วนกับ3ประตูมันก็ไม่ได้อ่ะพอดูไปดูมาแล้วมันมีจริงๆอ่ะเพื่อนจะให้ทำยังไงกันดีอ่ะกับฟอร์มการเล่นของมึงเนี่ยฮะอายุ27 28แล้วด้วยโอ้โหเป็นห่วงจังเลยอ่ะฮะแล้วพออย่างเงี้ยแคเมรูนจะตกรอบแรกไหมพอยิ่งแคเมรูนตกรอบแรกมึงยิ่งกลับมาไวอีกสโมสรสามารถมีวันหยุดพิเศษให้โอนาน่าสัก3อาทิตย์ไหมครับให้มันพักอยู่แคเมรูนพักกายพักใจ พักการเล่นไปเลยก็ได้สักพักใหญ่ๆเลยให้เอาไทยบายินดีลงสนามแทนดีกว่าเห็นแล้วปวดหัวเข้าใจนะว่าความมั่นใจไม่เสียมึงมีความมั่นใจมากๆเข้าใจดีเลยแต่ฟอร์มการเล่นมึงอ่ะไม่เหมือนความมั่นใจมึงเลยอ่ะ ซึ่งที่จริงแล้วโดยส่วนตัวของพี่อ้นเองไม่ใช่คนเล่นฟุตบอลเก่งกาจอะไรเลยเล่นเพื่อออกกำลังกายเท่านั้นแถมตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยก็แทบจะไม่ได้เล่นสักเท่าไหร่แต่3จังหวะที่โอนาน่าเสียประตูเนี่ยมันเห็นแล้วมันหงุดหงิดอ่ะโดยเฉพาะจังหวะแรกอ่ะบอลย้อยๆแบบนั้นอ่ะถ้าผู้รักษาประตูปกติอ่ะ มันต้องรับปะวะ โดดขึ้นรับไปเลยมือมึงอ่ะยาวกว่าหัวเขาอยู่แล้วเข้าใจไหมโอนาน่ามีคนไปกดดันมึงแค่คนเดียวซึ่งเขาก็แทบจะไม่ได้กดดันอะไรมากมายเลยแค่ไปขวางจังหวะกระโดดของมึงแค่นั้นเองแต่มึงก็ไม่รับไปชกไม่เข้าใจมึงเหมือนกันอ่ะและจังหวะพุ่งปัดบอลเนี่ยมันเชื่องช้าจริงเลยอ่ะอ้าวเด็กผีคิดเห็นยังไงกับ3จังหวะที่โอนาน่าเสียประตูก็คอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะเบาๆนะอย่าด่าหยาบมากนะดูคลิปนี้จบแล้วฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจและกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับอย่าตกรอบได้ไหมแคเมรูนเนี่ยรอบแรกมึงเข้ารอบลึกๆเลยนัดสุดท้ายชนะถล่มทลายอะไรเงี้ย